บอกว่าตัวเองหน้าโบราณ แต่ผมอะคิดมาตลอดนะว่าหน้าผมมันแบบเกาหลีแบบโอปป้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
หล่อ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 นะพี่
อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ปะ
คือเขามั่นใจมากๆว่าเขาหน้าเกาหลี เดินมาบอก เฮ้ย วันนี้เราดูหน้าเกาหลีอะ
ซาเฮโย
แล้วก็ ฮะ ฮะ เขา
เสื้อโป๊มากค่ะ
อยากโป๊ค่ะ
ช่วยใส่กระดุมด้วยค่ะ
เสียงแตกนะคะ เสียงแตกค่ะไม่เอาไมค์เข้าใกล้ปากนะคะ
ก็บอกอยู่
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ค่ะ เสียงดังมาก เฮ้ยบูลลี่เหรอ ครึ่ง ดีแล้วที่ผมไม่เล่นไม่งั้นแม่งเสียตังค์แน่ก็มีความลังเลดิกี่บาทจะปิดไลฟ์นะครับ ก็จะบอกว่า Addict จะกลับมาเปิดร้านแล้วนะครับ
เฮ้ยขายของเก่งมาก
ก็จะปิดไลฟ์นะครับ Addict จะกลับมาเปิดร้านนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็ จะเริ่มอุดหนุน Addict กันด้วยนะครับ
เออ
ได้
เจอแล้ว
ได้ได้ได้